สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้การกำหนดวันเวลาในการล็อกออนกันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ว่ามีขั้นตอนใดบ้าง หนึ่ง ให้เข้าไปที่ Active Directory User and Computer คลิกที่โฟลเดอร์ User จากนั้นดับเบิลคลิกที่ User ชื่อสมใจ สอง คลิกที่แถบ Account และคลิกที่ปุ่ม Log on House สาม แถบสีดำแสดงถึงอนุญาตให้เข้าถึงระบบในวันเวลาดังกล่าว ซึ่งปกติเครื่องจะกำหนดให้สามารถเข้าถึงได้ทุกวันเวลา สี่ คลิกเลือกรายการ Log on Days จากนั้นให้คลิกลากเมาส์ตรงตำแหน่งของวันเสาร์ทั้งหมด นั่นหมายความว่าไม่อนุญาตให้เข้าระบบในวันเสาร์ ห้า ให้ทำในทำนองเดียวกันกับวันอาทิตย์ จากนั้นคลิกปุ่มโอเค User สมใจก็ไม่สามารถล็อกออนเข้าระบบในวันหยุดเสาร์หรืออาทิตย์ได้ หก สมมุติว่าสมใจได้เข้ามาที่ทำงานในวันเสาร์และได้ทำการล็อกออนเข้าสู่ระบบ เจ็ด ก็จะพบข้อความเตือนว่า บัญชีของท่านถูกป้องกันไว้ โดยไม่สามารถล็อกออนได้ในณเวลานี้ กรุณาติดต่อในครั้งต่อไป